เหรียญหล่อหลวงปู่หม่นวัดคลอง12 พิมพ์พระพุทธหลังอักขระยันต์สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2463 เพื่อแจกให้กับผู้ที่บริจาคทรัพย์ให้กับทางวัด และแจกให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณ ทรงเสมาแบบมีหูในตัว มีการสร้างเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลือง เพียงชั้นนิดเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นรูปจำลองพระพุทธปางสมาธิ องค์พระมีผ้าสังฆาติ ประทับนั่งภายในซุ้มกระจังสวยงาม ขอบเหรียญแต่งเป็นรูปใบเสมา ด้านหลัง ตรงกลางมีอักขระยันต์อ่านได้ว่ามะอาอุ ใต้อักขระยันต์มีอักขระภาษาไทย เขียนว่า 2463 ซึ่งคือปีที่สร้าง หลวงปู่หม่นนั้น ท่านมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการป้องกันและคงกระพันชาตรี นอกจากนี้ยังป้องกันจากสัตว์ร้ายขบกัด แล้วยังป้องกันคุณไสยต่างๆ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วย ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา